มาเดค่ะ อันนี้เป็นบ้านที่เขานะคะ แล้วหนูชื่อสิริ แล้วอันนี้เป็นเบนี่ เบสต้า เป็นพี่น้องกัน แล้วก็บูเวฟ นะคะ เป็น แมวผู้สีดำ แล้วเบนี่เบสต้าเป็นแมวผู้พี่น้องกัน แล้วก็ปลาทูก็คล้ายๆสีเป็นเหมือนแม่สีนะคะ แต่ว่าเล็กกว่า แล้วก็ขี้เล่นอ่าฮะ แล้วก็มีสามสี ชื่อว่าเบลล่า แต่พี่น้องนะพี่ ไม่อาบน้ำแต่ว่าพี่กลัวเลยแล้วก็บูเวฟ บูเวฟเป็นตัวผู้ที่กินเยอะ สู้ๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้หนูก็จะเริ่มเล่นแล้วนะคะ จะเล่นของเล่นแมวนะคะ ก็ตอนนี้มันมาใกล้เลย ตรงนั้นตรงนี้จะ เอาเลยนะคะ โอ้ โอ้ โอ้ปีมือ แมวส้ม เอาแบบนี้ โอ้ โอ้ นี่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นของเล่นแมวเรา จะอยู่ข้างบนนี้นะโอ้ ห้ามห้ามห้ามนะนะนะห้ามห้ามห้ามนะนะนะ
นี่ก็เป็นเด็ก entertain แมวนะครับ เด็กเอ็นอย่างแท้ true ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลาทู
เด็ก entertain ให้แมวออกกำลังกายนะครับ ก่อนที่จะจับสองส้มเข้านอนนะฮะ จะเอาออกกำลังกายกันก่อน โอ้ตอนเวลาถ้าเกิดเขากอดอยู่ในที่นั้นหนูต้องอย่าเพิ่งดึงนะคะ โอเคไหม สิจ๋า โอเค เมื่อกี้เราเรียนรู้อะไรคะ ถ้าน้องเกาะอยู่ข้างบนเราดึงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวแมวเจ็บ
ใช่เดี๋ยวแมวเจ็บ
เอาของเล่นออกอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเอาออกได้แล้วนะคะ แล้วก็หนูจะเล่น หางพี่
เด็กเอ็นครับ
หางพี่ นี่ ไม่มีตัวอะไร หาง
โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้เวลาเด็กเอ็นเล่นกับแมวอยู่พักหนึ่งนะฮะ ก็ เรียกอะไรนะ
เป็น หาง
วินวินกันทั้งคู่ครับเด็กก็ได้เล่นฮะแมวก็ได้เล่นด้วย
เป็นหางพี่ เป็นหางพี่ เห็นไหม เป็นหางพี่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ
แล้วก็ว้าว
ปลาทูเอาลงมาแล้ว
ชิ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีตัวตีเกาะเขาคาบตรงนั้นหนูดึงได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมถึงดึงไม่ได้คะ
มันจะเจ็บแล้วก็ลง
เขาจะตกมาเจ็บใช่ไหมหนูต้องระวังน้องด้วยนะ เบลล่าเรียก เบลล่าไม่กำลังเล่นจ้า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  เอว เอว โอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ